เออไม่มี อย่างน้อยเราก็มาจนถึงตรงนี้
พอไหม สิบหกอันทำค้ามาสิบหกอันสิบหกบล็อก
เออ พอพออยู่พออยู่
ยี่สิบ ยี่สิบสี่บล็อกเอาอีกหน่อยนะ
ปะ คิดคิดเออ ได้ได้เยอะอยู่อ่ะเราเราก็มีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอฟักทองเราก็ยังอยู่แถวบ้านไม่ใช่เหรอ
ทิ้งป่า
ใช่ไหม
ทิ้งป่าฟักทองยังอยู่ในตัวอยู่เลย
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปปลูกแล้วก็แบบไอ้นี่โอเคปลาปลาทิ้ง
อ๋อนี่กี้ทิ้งฟักทองไว้เหรอ
ฮะไม่ทิ้งปลาไง ฟักฟักทองอ่ะทิ้งทิ้งทิ้งไว้โน่นทิ้งไว้หมู่บ้านโน่นที่แบบเราไปเราไปเจออะเออ็
อ๋อนึกว่าทิ้งฟักทองถ้าทิ้ง ไม่เป็นไรก ถึงถึงได้บอกไงว่าฟักทองเราอ่ะเราอย่าขุดหมดเผื่อมีเหตุการณ์อะไรจะได้ไปขุดใหม่
ใช่เออปะ
ไปต่อ ก็ save โอเคเดี๋ยวเผื่อเซิร์ฟดับมันจะได้นี่ ลบ บินมาสักไกลเลย เราก็กี้บินทางเดียวกันอยู่ป่าวะ
ไม่รู้
กีฟอยู่ไหนอะ
เออ เดี๋ยวย้อนเดี๋ยวย้อนกลับไปก็ได้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงบินไปบินแยกบินแยกก็ได้แต่บินไปทางเดียวกันนะ
บินไปทิศไอ้ลบใช่ไหม
ทำให้แกน x มันลบร้อยแล้วก็แกน y บวกร้อยบ้านอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราคอย save เซิร์ฟไว้เรื่อยเซิร์ฟจะได้ไม่ค้าง
<sighs>
ไอ้จี๊บ
ว่า
ต้นไม้เห็ดต้นไม้เห็ด
เก็บเลยก็ได้ถ้าเจอถ้าเจอของดีก็เก็บเลยก็ได้
กระเป๋าไม่มีมันมันเต็มมาเต็มกระเป๋าเต็มมานานมาก
โอ้ ไม่เป็นไร ถึงบ้านก็พอ
แต่กลับมาได้ กลับวันนี้กลับบ้านอ่ะ
ที่ที่เรารู้อ่ะเราเรามีอะไรให้เล่นเยอะแล้วล่ะยูโร
ตอนนี้มันไม่ต้องอยู่ใต้ดินด้วยใช่ไหม
ใช่เราไม่ต้องอยู่ใต้ดินแล้วเออมีอะไรให้ให้ผจญภัย
บ้านเรามองไม่ยากจี๊บตรงไหนที่มันตรงไหนที่มันมีแบบมีโซนกับพระรังสีนั่นนะบ้านเรา
พวกเรานิวเคลียร์ลง
เราอยู่เราอยู่บวกร้อยเราอยู่แกน y บวกร้อยอะ แกน x ก็ต้องลบร้อยโหอีกพันบล็อก เซิร์ฟเริ่มค้างอะจี๊บ
เออค้างอีกแล้ว
บิน บินเร็วเกิน เซิร์ฟกำลังเซิร์ฟกำลัง run ใหม่ โอเค เซิร์ฟติดอะ เซิร์ฟนี้เปิดไวมาก
โอเค เอ้ยพักก็พักวะ
เฮ้ยไม่ไกลไม่ไกล
อ่ะอ่ะยังยังเข้าได้อีกเหรอ
เดี๋ยวเขาได้อยู่ไม่เซิร์ฟเซิร์ฟไม่ดับเซิร์ฟมันดับเสร็จมันก็จะติดเซิร์ฟเรามัน regen ดับ regen ดับเดียว
เอ้า กูว่าอะไรเฮีย
เข้าใหม่ดับเราว่าว่ากลับบ้านดีไหม
เออนอนนอนนอนดีกว่า เออ
ได้ได้งั้นที่อีกรอบหนึ่งแล้วก็
นอน
warp กลับบ้านกันเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว warp กลับบ้านก็เลยตอนนี้ตอนนี้แบบเออ
เดี๋ยวเรา ไม่ไม่อยากนอนนะ
หลุดหลุดมันหลุดมันหลุดเออ
ก็ตอนมาพวกเราวิ่งมาค่ะกับพวกเราบินกลับไอ้จีเซิร์ฟมันโหลดไม่ทัน
อืม
เคเซิร์ฟติดนะเราพวกเรา warp กลับบ้านกันดีกว่า
อืม
เคพอร์ตยูโร
เอาอยู่กลับบ้าน come back home มัน
มา จี๊บมาเคพอร์ตจี๊บ
อืม
รอจี๊บเข้ามา เรา teleport กลับบ้านนะ
กำลังมา
เราควรเพราะอย่างเงี้ยเลย nerf jetpack
เออ
teleport ไม่ใช่ทีม teleport ฮีโร่ เรียบร้อย บ้านเราอยู่ไหนวะ
ไอเสาสูงสูงนั่นปะ
อ๋อใช่ใช่เสา
อ่านี่ไง
นี่แหละภูมิ นี่แหละภูมิประเทศพวกบ้านพวกเราอ่ะ
ภูมิประเทศอะไรครับนิวเคลียร์ลง
ใช่ไหม นิวเคลียร์ลงเนี่ยไม่มีอะไรเลยต้นไม้ก็หาย
ไอสาหร่ายนี่มีประโยชน์เลยวะเผลอเก็บมาด้วย
ปลูกได้สาหร่ายปลูกง่ายมากแต่ว่าต้องใช้น้ำเยอะ ตายไหมน่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตายเลยอ่ะโทเทมอันอันใดยิ่งเหรอ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยนี่มันบ้านอิฐเอ้ยฝีมือพวกนายเหรอโอ้โห
ฝีมือคนที่มันตอนมันคนที่มันเล่นตอนจี๊บไม่อยู่อ่ะ
โอ้โหทำไมมันทำซะอลังการขนาดนี้เฮ้ยเวลาเวลาพวกนั้นพวกนั้นเข้ามาเวลาพวกนั้นเข้ามาหรือว่าอะไรก็ทำเป็น
มันเปิด YouTube เดี๋ยวเดี๋ยว
solar flare ก็ได้ไหม <laughs> โคตรแย่เลยวะ
งั้นตอนนี้เอา solar flare ลงกลับไหมลง solar flare กลับไหม
เออเออจะได้เนียนหน่อยเออ
ได้
เฮ้ยพวกมึงไปผจญภัยที่ไหนกันมาใช่เราไปผจญภัยกันมา
ไอ้ที่จี๊บไอ้ที่จี๊บเห็นคือบ้านเห็นเห็นบ้านข้างใต้บ้านข้างใต้ยังไงยังเห็นยังไง
ยัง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 เดี๋ยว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 เก็บของก่อนเดี๋ยวเก็บของก่อน
อ๋อมัน มันนึกว่าน่าเห็น ได้
เอาของเก็บก่อนเออ
เป็นไงบ้านนี้ facility ครบใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ขาดแค่เตียงแต่มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้
เออใช่ สุดยอด แหมมีของดีด้วยโอ้โห Stick of Truth
ส่วนข้างบนนี่ของเพื่อนเรา มันยังมันยังไม่ย้ายของ นี่มีมีส่วนตัวด้วยป่ะหน้าต่างเพื่อความเป็นส่วนตัว
อืม
เผื่อใครเผื่อจะพาพาที่พาใครมานอนด้วย
เออใครอ่ะผู้ชายอ่ะ <laughs> เออเออไหนบ้านใครอยากรู้
นั่นแหละ ตรงนี้ บ้านคนที่มาเพิ่งบ้านอันบ้านเจ้าของเก่าห้องที่จี๊บอยู่อะ
อืม
ยังสร้างไม่เสร็จ
นี่เหรอ
นี่
โอ้โห ดูดีซะด้วยโอ้ยอด
เปิดมันมันบอกว่ามันเปิด YouTube บ้านมันเปิด YouTube วิธีสร้างอะ
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเปิด YouTube แบบหรูขนาดเนี้ย
ทำสงครามไหมยูโร
สสงครามเหรอ
เออ มาใช้อาวุธใช้อาวุธใช้อาวุธแค่ไอ้ปืนลูกซองแหละเออ
ดาบลูกซอง
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างบน
เออมันเป็นไง เวลเราเวลเวลแล้วแค่สิบ
มาพร้อมดวลนะสาม
ตายก็ช่างมันก็ เอาเริ่มเริ่มยังอ่ะ
สอง หนึ่งเริ่ม แน่หลบหลบซะด้วยหลบซะด้วย ไอ้ที่แบบเมื่อไหร่จะตายวะ
อ้าวโทเทมหายเลยเราแพ้ไอจีเราแพ้เราแพ้โทเทมหายเขาถือว่ามันก็ตายเหรอ
<laughs> อ้าว อ้าวโอ้ยชนะเย้
เพราะ totem totem เรา Undying มันขึ้นแปลว่าเราตายเมื่อกี้
เอ้า เลือดเยอะก็ตายได้ด้วยเหรอ
ไม่เลือดมันหายจี๊บเอฟเฟกต์เลือดหายอะ
โอ
อาจี๊บไม่หายเห้รอ
ไม่หาย
เอฟเฟกต์จี๊บยังอยู่เหรอ
อยู่อยู่อยู่
เอาแต่เอฟเฟกต์เราหายเอาแปลว่าเมื่อกี้มันไม่มีทางชนะจี๊บดิ
เฮ้ยแย่ว่ะแย่ว่ะ
ไอ้นี่เราเราก็ดูว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เราหายอ่ะ
ก็ว่าอยู่ว่าแปลก
เราเนี่ยเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์เลือดเอฟเฟกต์อะไรเจนหายเกลี้ยงเลย
ๆดูดิฟิว
ทำไมไม่หายวะ
ไม่รู้ มีเอฟเฟกต์หายมีมีเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยหายใจใต้น้ำได้อีกโอ้โห
ไม่รู้ทั้งที่ก็หลุดเหมือนกัน
ไอ้พระเจ้าวะชัด
เอาเอฟเฟกต์ตัวเด่นมา
ฮะ
มันมีเอฟเฟกต์ตัวเด่นด้วยนะ
ยังไง
เดี๋ยวหาก่อนนะมันหนึ่งมันชื่ออะไรวะมันจะมีทำให้เอฟเฟกต์กับตัวมัน
สเปกเตอร์เหรอ สเปกตรัลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว glowing effect กิฟ วิโดคืออะไรกิฟเอามาจากชื่อชื่อนี้มันมีความหมายไหม
ไม่มีอยากอยากใส่อะไรก็ใส่
อ่ะกิฟเราเรากด เอฟ ห้า ดิกด เอฟ ห้า ดิ
โอ้โหพระเจ้า
แล้วมันเห็นทะลุกำแพงนะเว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เห็นกิฟทะลุกำแพงอะ
เออจริง ไม่เป็นไรเอาเอาเอาไปเถอะ <laughs> อย่างฮา
ไม่เป็นไร เราใส่พลังให้จี๊บเป็นพระเจ้าโอ้ยต่อยทำไมเนี่ย โอ้ยจี๊บมาเกิดมาเกิดไอ้มาเกิดตรงนั้นอ่ะไอ้หมู่บ้านอ่ะ
เอ้ยเก็บเก็บเก็บของแล้วก็ warp มาได้ไหมเออใช้วิธีนี้แหละไอ้โคตรเหี้ยเลย
ได้ได้ได้ เอ็มเมอรัลเหรอ
<laughs> เออทุกอย่างเลย
เราเก็บทั้งกล่องเราเก็บทั้งกล่องเลยนะ
เออเอาเออ
เก็บเท่าที่จะเก็บได้
เก็บเท่าที่เก็บได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเค
ทำไม totem Undying มันเยอะจังวะอ๋อจี๊บใช้ Stick of Truth ฆ่ามันใช่ไหมมันก็เลยออกโอกาสออกเยอะมาก
ใช่ ใช่ใช่
มาอ่ะฆ่าดิฆ่าเลยของเยอะมาก
โอเค แป๊บแป๊บนึงเก็บเก็บเก็บในหีบก่อน
ฆ่าเรา ไม่ไม่ไม่ฆ่าฆ่าเราในบ้านในห้องนอนจีเลยของเนี่ยของมันจะตกเนี่ยฆ่าเลย
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ฟันเราเลย โอเคพอนะเราจะเดี๋ยวเพิ่งออกนะเราวางไปหาจีก่อน
โอเค
ไปนอนเตียงตัวเองก่อน
เฮียร่ำรวยร่ำรวยค้าค้า emerald
เมื่อกี้จี๊บฆ่าตรงไหนวะ เอ้ยจี๊บเมื่อกี้นายฆ่าตรงไหนอะในบ้านป่ะหรือนอกบ้านไอ้
ในบ้านในบ้านในข้างในบ้าน
รอบก่อนนั่นเนี่ย ไอ้ของมันอยู่ไหนอะจี๊บเก็บไปเหรอ
ใช่เก็บไปอยู่ในหีบอยากได้คืนก็เมาในหีบได้
ไม่ไม่ของที่จี๊บฆ่าเราที่ที่ไม่ใช่ว่าเราไปเกิดอ๋อนั่นไง jetpack อยู่นี่โอเคมันฆ่าจริง
เออนั่นแหละเออ
แล้วจะใส่ก่อนเพื่ออะไรเนี่ย
เออนั่นแหละ ฮะเอาใส่เฉยๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ไม่เป็นไรเอาแค่ดาบก็พอ
<coughs>
pickaxe เอา pickaxe เพชรเอาไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่มุมนี้
โอเคเอาแค่นี้แหละ
อืมประหยัด
ห้องต่อเติมได้แล้วมันห้องจี๊บแบบจี๊บจี๊บจะย้ายของก็ได้นะไอ้คือ potion อ่ะ
อ่ะเอ่อเดี๋ยวค่อยย้ายตอนนี้ตอนนี้คืออยากอยู่แบบพอเพียงไปก่อน
อยู่แบบอยู่คอนโดไปก่อนสลิ่มพอใจ
ใช่
ไม่ต้องมีบ้านก็ไม่ต้องมีบ้านก็มีความสุข
ถูกต้องนะครับอืมตามนั้นแหละอืม คิดได้นะเนี่ยแหม บ้านจะสวยเลย อยู่บ้านนี้มีความสุข
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฟโตน
เออ
ดิฟโตนยังอยู่เหรอวะ
อยู่อยู่ในอยู่ในนั้นเปล่าไอ้นั่นนะ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่จะทำที่ทำปั๊มลาวา เคครบครบดิฟโตนอยู่ดิฟโตนก็อยู่ก็พอใจอะ
ตอนนี้คือของนี่คือยังยังเหลืออยู่อีกวะ
ของอะไรอะ
ของของที่อยู่หมู่บ้าน
ของที่อยู่บ้านเหลือพวกอาวุธหน้าไม้มันไม่ได้เก็บมาเราเก็บมาจากพวกทรัพยากร
เอ่อ เดี๋ยวไม่เป็นไร
หน้าไม้คาเราก็ได้
เดี๋ยวไม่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 เออ กำลังกำลังคิดอยู่ว่าเอาไงดี แต่ อืมค่อยว่ากันก็ได้อืม อันนี้เป็นห้องผมห้องผมรับห้องห้องผมต้องหรูครับ
มันคืออะไรอ่ะ
อืม
น้ำผึ้งเหรอ
ขอให้ ไม่มันเป็นหิน
แล้วมันต่อเติมข้างนอก
ขอโทษ
มาว่าข้างนอกนะเกะกะทางเดินด้วยเหรอ
โคตรทุเรศเลย
ทำเหมือนป้าแบบเหมือนเหมือนป้าในข่าวที่ว่าวางของหน้าหน้าแฟลตอะวางของเกะกะขวางทางแล้วออกข่าว
ใช่เอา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 แบบนั้นเลย <laughs> เอาแบบนั้นแหละ
นึกออกใช่ไหมที่ว่า
<laughs> เออ
มนุษย์ป้าที่มันออกข่าวว่าวางถังน้ำวางอะไรหน้าแฟลตหน้าทางเข้าออกแฟลตชาวบ้านครับเดินเดินลำบาก
เออ นึกออก เออ
ชาวบ้านเรียกร้องอะ
อยากหา
น้ำอุ่นขโมยเลย
อยากเอาอะไรเอาเลย
น้ำอุ่น
แม่ บ้านผมนี่แบบสุขสบายจริงเลยชอบชอบ
มีโมบายอากาศด้วยเผื่อจีพาผู้ชายมานอนด้วยเนี่ยเห็นปะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มี มีคนแอบมีหน้าต่างแอบส่องได้
ยูโรยูโรยูโร มัน มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่หน้าไม้นี่หว่าพวกของอื่นๆด้วยนี่หว่าพวกของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยเออ พร้อมนะยูโร
เฮ้ยเราเราเราเกิดเราเราเซตเตียงแล้วเราเซตเตียงตรงนี้แล้วไม่ต้อง
เออแย่ว่ะแย่
ข้ามไปแล้วไม่แล้วเกิดตรงนี้
แย่มาก
เฮ้ยกระดิ่งไม่เอากระดิ่งแปะตรงป้ายอะ เอากระดิ่งแปะแล้วก็เคาะเรียกจี๊บอะปลุกจี๊บอะไม่ต้องนอน เออวีเลเจอร์ ไข่มันอะ
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่แป๊บนึง
นั่น นั่นแหละ
อยู่นี่ปะเดี๋ยว
เรียกเลย
เอ้ยมันมันอยู่หมู่บ้านนี่หว่า
งั้นก็เอาเอาไข่มันใหม่อะ อ้าวมันแย่งเตียงจี๊บไว้นะ
เออก็ขอเตียงเพิ่มหน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> เตียง
เออขนแกะเรามาบอกเออจี๊บขนแกะเนี่ยจี๊บเก็บได้เก็บเปล่ามาครับดิไม่เราไม่ได้ทิ้งกับขนแกะ
ไม่นะอืม
ไม่เห็นเหรอ ขนแกะ
เฮ้ยมีแต่มีแต่ snow block ให้ตายเลย
เฮ้ยไม่ใช่ เอาไม่ได้เอามาเหรอเราเผลอทิ้งเหรอ
ใช่น่าน่าน่าจะไม่ได้เอามา อย่างซวย
โอ้โหแล้วแล้วห้องนอนจี๊บแบบเนี่ยจี๊บนอนละเมอจี๊บก็เอามือเผลอเอามือยื่นตรงเนี้ย
เอาเลย
แขนขาด
อย่างโหด เอ้ยทำทำที่ปั๊ม snow golem ได้ไหม
ก็ทำไปดิหาที่เลยเดี๋ยวเอาไม่พรุ่งนี้เหรอมึงจะเล่นต่อหรือว่าจะนอนนะ
เอ่อไม่แค่จะหาที่ให้มันอยู่เฉยๆเอ้ย
งั้นก็เสกแกะในบ้านเลยนี่แหละมีแกะในบ้านแล้วแล้วค่อยปล่อยมันเดินไปเดินมาเอง
โอเคมา
เช็ดไม่เล่นไมค์คราฟอ่ะโคตรแย่
โอเค snowy อ้าวเฮ้ย ทำไมทำไมไม่มีหิมะวะ เอ้อ
มันไม่เดินมันเดินแล้วไม่มีหิมะเหรอบ้าเหรอ ไหนอ่ะทำไมมันเออทำไมมันไม่เกิดอ่ะ ไอ้จี๊บมันต้องมันต้องเจาะหน้าก่อนมันต้องเจาะหน้าก่อนเอากรรไกรเจาะเจาะแตงโมอ่ะเอ้ยไม่ใช่แตงโมฟักทองจำได้ป่ะ
หรือว่ามันต้อง เจาะ กรรไกรกรรไกรมีไหม
กรรไกรใช้เหล็กใช้เหล็กสองอันอ่ะ
เดี๋ยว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 อืม อ่าโอเค เหล็กใครไม่รู้จะขอแล้วกัน สโนวี่ลูกพ่อ
ถ้าไม่ได้ก็แบบเอ้ยได้เหรอไม่ต้องวางใหม่ แล้วถ้ามัน เดินตกทำไงอ่ะ
Yeah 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 อ้าวก็ปล่อยมันตายก็ก็ปล่อยมันตายไปแค่นั้นแหละ
มันคงไม่เดินตกหรอกมั้ง
ปล่อยมันตายเลยก็ได้ยูโรไม่เป็นไรหรอกเออปล่อยปล่อยไป
ไม่เป็นไร ตายก็เสกใหม่ดึงมา
ใช่ตายก็เสกใหม่เออไปไปเออเมล็ดฟักทองอยู่ในกล่องหน้าบ้านนะเออใครอยากปลูกก็ไป
ครับใหม่ เดี๋ยวค่อยได้เดี๋ยวค่อยปลูกเพราะว่าจะไปนอนนะ
ถ้าว่างก็ไปปลูกเออเหมือนกันไปนอนละ
พรุ่งนี้อยากไปไบเทค
โอเค โอเคหินเยอะชิบหาย
ได้เจอกัน
Stick of Truth
เรามี เรามีที่เผาหินที่เผาหินอัตโนมัติเห็นป่ะมันจะเผาเรื่อยๆเติมเชื้อเพลิงให้เองด้วย
อ่า เห็นละอืม
ไอ้หน้าบ้านที่มันเกะกะที่นายลองเปิดเล่นดูว่าคืออะไรอ่ะเราเห็นอยู่ว่านายเปิดเล่น
เห็นละเออ ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแหละ
ข้อเสียคือมันไม่ได้เวลอ่ะปกติเวลาเราเผาเสร็จถ้าเราเก็บมันจะได้เวลอ่ะอันนี้มันจะไม่ได้เวลเนี่ยข้อเสียเดียว
ใช่ อืมนะฮะ แหม่น่าทำปราสาทบน ข้างบนนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ มายูโรก่อนไป
ถึงจะไม่ตายเว้ยเหลือหนึ่งเหลือเหลือครึ่งดวงหัวใจครึ่งดวง
เป็นไรไหม ไม่ตาย <laughs> ครึ่งดวงเลยเหรอ
ครึ่งดวงถ้าเราเดินตกตึกเราก็ตายอ่ะอ่ะตอนนี้หนึ่งดวงอะ regen อยู่
อะไรวะเนี่ย
นี่เมื่อกี้อะไรมือเปล่า
ใช่มือเปล่าแค่แค่มือเปล่า
พระเจ้า สเต็งห้าจีเป็นพระเจ้าเดี๋ยวเล่นตัวเรืองแสงเลยไม่มีใครฆ่าจีเลยด้วย
หกด้วยโอเคโอ้ไม่ไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยไม่เข้า
ไอ้ขอยืม Stick of Truth หน่อยถ้าว่า Stick of Truth ตีมันเข้าเหรอวะ
นอนไงนอนไงอยู่ในห้อง เดี๋ยว
เลือดจี๊บสามหลอดแล้ว regen regen แบบทันทีอะ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่เอาไป โอ้ สองครั้งตาย
เฮ้ยแต่ คือครั้งเดียวมันมันมันเกือบตายมันก็ค่อยๆเลือดเพิ่มใช่ไหมเมื่อกี้
เออใช่
โอเค แต่ว่า ต้องใช้
Stick of
ต้องใช้ Stick of Truth ในการฆ่าพระเจ้า เฮ้ยเอฟ เฟกต์จี๊บหายเอา
Stick of Truth ต้อง ต้องต้องซ่อนต้องซ่อนดีๆแล้วเดี๋ยวมีคนเอาไปเกลียน เอ้ยมึงหยุดหยุด going นะพี่ <laughs> เพื่อ
ไม่ไม่ทำ ก็เป็นพระเจ้าก็ต้องมีทุกอย่างดิ
นี่มึงอยากจะให้อีกเหรอ
แต่ไม่ต้องเอา speed นะ speed มันทำให้จี๊บวิ่งลำบากใช่ไหม
ใช่ลำบากมาก
รู้เอา speed เนี่ยจะเอา speed แค่หนึ่งหนึ่งพอแค่ช่วยนิดนึง
ไม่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 เอาหรอก
งั้นเอา speed ออก
เออ
ไม่ชอบ speed แต่อย่างอื่นโอเคไหม
ใช่โอเคได้เวลาซ่อนของแล้วซ่อนของ ของอาอาวุธอันตรายแบบนี้ไม่ควรเอาไว้ในบ้านบอกเลย เออเท่า solar flare กลับมาก็นั่นแหละซ่อนตรงที่มี solar flare เยีย
อ๋อโชคโชคลาภไปด้วย
โชคลาภจะได้อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะ drop ของง่ายขึ้นมั้ง จีจะไม่มีวันหิวด้วย
โหดเกิน Stick of Truth บายบายนะลูก jetpack ด้วยเออ แล้วก็เอาขนแกะมาทำเป็นพรมเช็ดเท้าใช่ต้องทำ
เอาฮีโร่ไปด้วยจี๊บ บนขวาจี๊บมีทุกอย่างเลยไหม
ใช่มีทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย เพื่อนนายคงกำหมัดอ่ะเอ้ยมึงทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไม
มันสู้จี๊บไม่ได้อะมันไม่มีใครสู้จี๊บได้ในเซิร์ฟอะ วิธีฆ่าพระเจ้าคือต้องหา
ไอ
Stick of Truth อะไม่งั้นจี๊บก็มือเปล่าจี๊บสู้มันชนะต่อให้ต่อให้จี๊บใช้มือเปล่าสู้ปืน
เออ คือตอนเนี้ยคือ Stick of Truth เอาไปซ่อนแล้วปลอดภัย
ตอนไหนอะ
ไม่รู้อะ
ไม่ไม่บอกด้วยใช่ไหมหาเอง
ไม่บอกไม่บอกอันตราย
เคเจอพวกนี้
นะใช่เหรอ
อ้าวก็ทำไมเพราะถ้าพรุ่งนี้จิ๊บเล่นอะ
ไหน ห้องไหน
อะไร
<laughs> ก็ก็อยู่แถวนี้เลยหา
หมายถึงถ้าพรุ่งนี้เล่น
หาเอาแล้วกัน
ไม่เออช่างเถอะเดี๋ยวค่อยหาไม่ต้องหา
<laughs>
หาไปก็ไม่ได้ใช้
ใช่อืม
Stick of Truth มีสองอันนะในเซิร์ฟอ่ะ
เออ แล้วนายเอาไว้ไหนล่ะ
อีกอันนึงมันไม่ใช่ของเราอ่ะไอเพื่อไอ อยู่นี่ไงอ๋ออันนี้มันอันนี้มัน stick damage แรงเฉย ไอ้ที่มันมี stick ธรรมดา stick เกือบ Stick of เกือบ Truth อยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ฮะอยู่ไหน
มี damage แต่ไม่มีไฟอ่ะมีแค่ damage อย่างเดียว
เออ
stick ธรรมดา
ก็ ก็ฆ่าเราได้ปะวะ
ร่างไม่สมบูรณ์อ่ะ
ฆ่าเราได้ปะวะ
แต่ก็ฆ่าจี๊บได้ อาวุธสังหารพระเจ้าแบบของเทียมอ่ะสร้างโดยมนุษย์อ่ะ
อืม ของเทียม เออแต่นี่ที่เรามีคือของพระเจ้าแท้ๆเลย
เออเล่นมีไฟมี knockback มีมั่วหมดเลย
เออ
โอเคพรุ่งนี้มันก็คงต่อเติมห้องให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกอ่ะ
อ่ะฮะ
เสียงอะไรฮะ เอ บี ซี มันนอนอยู่
ห่อ
แลกของถ้าเราถ้าเราใส่ฮีโร่ให้ตัวเองอ่ะมันจะของถูกลงเยอะไหม
น่าจะเยอะ ฮันน่าถ้าไม่สังเกตนี่คือแบบว่าแทบไม่เจอเลยนะเนี่ยหวัดดีน้องเอ้ยมันให้หนังเราเฉยเอ้า อ๋อรู้แล้ว
เป็นฮีโร่อยู่ก็คิดเป็นฮีโร่เลย
คือพี่นึกจะให้อะไรพี่ก็ให้ผมเลยเหรอโหเกิน
เนี่ยมันให้ อยากโยนก็โยนเหมือนเหมือนโยนขยะแล้วดูของดูราคาของดิโคตรถูกไอ้จิ๊บ
ใช่เพราะเราใช่ไหม <laughs>
มีคนนึงมันโยนเคมาให้แล้วเคมันออฟมันต้องอ๋อมันต้องใช้นี่ต่อย นี่ไง กูมี emerald แล้วก็ emerald แลกบิด เร็วขึ้นยัง
ขึ้น
ทำไงให้มันเร็วขึ้นอ่ะ
นิดนึงวะ
ทำไงให้มันให้มันมีของขายเพิ่มอ่ะ
อ่าซื้อไปเรื่อยๆจนกว่า emerald จะหมด
อ๋อ ซื้อแล้วต้องรอ
ใช่ต้องรอ
นึกว่าจะทันที
ไม่ได้ทันทีไม่ได้
มีบิดอ่ะเอ้ยโอเคบ้านเราก็โอเคอะ โดน ข้าวอยู่ไหนวะเล่นกิฟต่อยมาหมัดเดียวจะตายตลอดเวลาเลือดไม่ไม่เติมเลือดเลย ขนมปัง อ๋อต้องปลูกเองด้วย บริการตัวเองไง
dripstone ก็มีขายเว้ยเออ
เออ
เอาเข้าไป
จริงดิ
เออ
แล้วสบายอ่ะ โอเค โอ้ยมันให้มันไอ้นี่คืออ๋อทิปได้เหรอนึกว่ามันให้ของอ่ะ มีของเต็มเลย
ใช่ทิ้ง โอเค ได้เลย
มันเวลตันยังวะ
ยัง
ไม่ตัวเนี้ยมันมันตันอ๋อเอ็กเอ็กเปิดคือตันแล้วใช่ไหม
เออ master คือตัน
แปลว่ามันเพิ่งเอ็กเปิด
งั้นก็ต้องซื้อจนกว่ามันจะ
อันเนี้ยคนนี้เนี่ยคนนี้ master คนนี้ master
เออดีละ
เอ้ยงั้นเราเสก เอ็น พี ซี เยอะๆดีกว่าเดี๋ยวสร้างห้องนอนให้ เอ็น พี ซี
เอาดิอันนี้คือไม่ไหวว่ะ เอ้ยยูโรฆ่าเราทีดิของเต็มตัวเลยอย่างรกเลย
เฮ้ยกีฟทำราคาจีเอฟเฟกหาย
โอเคงั้นเอาของไปทิ้งลาวาก็ได้วะเยี่ยม
ความความเป็นพระเจ้าของนายมันจะหายไป พระเจ้าไม่ควรฆ่าตาย
เฮ้ยไม่มีแนวมีแนวคิดแบบนี้ด้วย
ทำไมมันเทรดไม่ได้อ่ะ
บางบางตัวมันไม่มันไม่มันบางตัวไม่เรียนรู้อะไรเลยบางตัวแบบขี้เกียจ
อ๋อมันต้องมีกล่องอาชีพใช่ไหมมันต้องมีกล่องอาชีพก่อน
ใช่ใช่
อ๋อนี่ไง farmer มี farmer อะ
เอาเลยเยอะๆเลยมันจะทำนาให้เราเว้ยยูโร
เฮ้ย งั้น game mode แป๊บ game mode แป๊บเราต้องเสกไอ้ที่มันทำให้ เอ็น พี ซี stand เออ หาที่วาง stand ก่อน ตรงไหนมีที่ว่างวะจะวาง stand ตรงนี้เลยกัน
อย่างน้อยก็มีชุดเกราะเท่ๆแล้วว่าเรา
ห่อห่อห่อเนี่ย
ฮ่อ
เรียบร้อยบ้าน
เอ้ยเอ้ยเราเราได้ emerald เยอะแน่นอนด้วยยูโรโหบอกเลย
หนังสือไอ้หนังสือหนึ่งอันราคาแบบถูกลงเยอะเลยพอเป็นฮีโร่ฮีโร่เวลตันนะ
เออ เพราะว่ามีเราเป็นพระเจ้าใช่ไหม
มันก็จะเหมือนลัทธิบูชาล้างสมองที่ว่าอะไรนะว่าต้องบริจาคเงินทั้งบัญชีเราให้ให้กับเขาอ่ะเคยเห็นใช่ไหมตามข่าวแล้วก็มีคนทำมีคนเพียบเลยนะไอ้พวกข้างลัทธิอ่ะ
เออ ใช่ โอ้อนาถว่ะพวกนั้น ทำไมมันไม่มีช่างอาวุธในห้องเราเลยวะมีแต่พวกอะไรเนี่ย เอ้ยเจอแล้วเจอช่างอาวุธแล้วยูโรเจอแล้วเจอแล้ว เริ่มมาเรื่อยๆนี่หว่า โอเค เฮ้ย ยูโรดูนี่ดิมันให้นี่เรา
ใช่ กางเกงโซ่หายากไหมเหรอ
เออใช่หายากแต่เอาเอาให้นายดีกว่า
ให้
โอเคขอ
เอ้ย
อะไร
เดี๋ยวเหรอกิ๊บเอาเอาชุดเกราะทองไหม
อื
ชุดเกราะทองแบบ
มก็ได้
enchant เหรอชุดเกราะระดับพระเจ้าอ่ะ
ก็ได้อืม
ชุดเกราะทองที่ไม่ไม่มีวันพัง
อ่ะ ไหนอะ
เอาเลยเอาเลย กำลังใส่อยู่ ใครเข้ามา
โอ้ย พี่เว้นสุดหล่อ
เมนดิ้ง
ครับไอ้
อับอายเฉย
กำลังเป็นพระเจ้าและเป็นเทวดาที่มีลมหายใจในเซิร์ฟนี้
เชียร์เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ย มาสวมใส่ armor
ดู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  unbreaking ดิ unbreaking เท่าไหร่ด้วย
โอ้โห
เฮียนี่ไอตอยชัดไอเฮียชุดไอตอย
ไม่มีอะไร
กูคือพระเจ้า
ต่อให้กิ๊บไม่ใส่กล่องมันก็ฆ่าไม่ฆ่าไม่ตายเนี่ยเลือดลดเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยหมัดเมื่อกี้อะไรมือเปล่า
บัดเดียว บัดเดียวร่วงบัดเดียว
เฮียวันพันแมน
เฮ้ยเลือดเราเต็มนั่นน่ะ
ไอ้โหดเกิน ลองลองต่อยเราดิลองต่อย
แต่สุดท้ายมันก็เสกของดีนี่หว่าไหนบอกไม่เสกไง
ดาบ ดาบเลยนะ
เอาก็นี่ไงยูโยโยโยโรเสกไงเราไม่มีเราผิด
ก็แค่ตอนนี้ไง แค่ตอนแค่ตอนพระเจ้า
ตอนพระเจ้า
เพราะว่าบ้านก็ไม่ได้เสกนะบ้านก็ไม่ได้เสกบ้านก็หาหาของได้หมดในบ้านก็หาเองหมดเลย
เน็ตเค
ไอ้กี้มันอยากไปผจญภัยนอกโลกก็เลยก็เลยเสกเกาะมาชั่วคราว
ยังไปจนไฟนอกโลก <laughs> ไม่ต้องห่วงครับจานเว้นเซิร์ฟนี้ยินดีต้อนรับท่านเสมอครับเออ
ไม่ครับไอเฮีย
บ้านไม่ได้เสก
โอ้ย
ไอ้กีฟ
เฮียกดผิด
เวลหายหมดเลยเนี่ยเก็บมาตั้งนาน
ตีพื้นไม่แตกแต่ตีคนแตกเลย
เอาไว้ โอเคเอ่ม ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับท่านสมาชิกชมรมข้าเป็นเทพเจ้า
เออ สวัสดีครับน้อง
เออเฮียเลย